สวัสดีครับเพื่อนๆ ขบวนที่เพื่อนๆเห็นจอดอยู่นี่นะครับ คือขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4506 นะครับ กำลังจะผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเราไปตามรับชมกันนะครับ ว่าขบวนนี้จะด่วนแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ขบวนที่ 86 นะก็ จะวิ่งไวมากๆนะครับ แล้วก็ ขบวนไม่ค่อยยาวเหมือนรถเร็วนะครับที่ 172 นะครับ ขบวนด่วนที่ 86 เข้าโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่า วิ่งแรงแค่ไหนนะครับ แต่แอดก็ไม่ค่อยตามไม่ค่อยทันสักทีนะฮะขบวนด่วนที่ 86 นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ก็ พ้นโค้งได้ก็เวลาเข้าทางตรงแล้วเนี่ยโอ้โหพอขอรออัดหน้าดูเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะฮะ แรงมากๆนะครับ สมกับที่เป็นขบวนด่วนนะฮะด่วนที่ 86 นะวันนี้ทำเวลาดีนะฮะมานี่ฟ้ายัง บางวันมานี่ท้องฟ้าสว่างนะฮะวันนี้ถือว่า ท้องฟ้าสางเพิ่งจะเริ่มสว่างนี่แอดปรับตัวกล้องด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะมืดกว่านี้นะครับ วันนี้ถือว่าทำเวลาดีเลยทีเดียว โอ้โหแรงมากๆนะฮะ สุดยอดนะครับ แอดว่าพอขอรออัดเป็นร้อยเหมือนกัน <laughs> เร็วมากๆนะฮะแอดตามไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูนี่ฮะแรงมากๆเลย สุดยอดเลยนะครับ นี่ฮะฮิตาชิแรงดีนะครับ 4506 นะครับทำขบวนนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากจะชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หนองปลาดุก ชาแนลครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ